สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มีใครอยู่กับเราบ้าง เราพาทุกคนมาดูอากาศดีๆนะคะ เนื่องจากว่า ตอนนี้ดิฉัน ทางนี้มีแดดนะคะ ทุกคนวันก็เลยพาทุกคนมาดูอากาศดีๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แดดดีมาก แต่วันไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ เพื่อนๆวันไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ วันไลฟ์ไม่นาน วันแค่อยากพาทุกคนมาดูอากาศดีๆเฉยๆนะคะ ทุกคน อากาศดีมากทุกคนนี่ครับ อากาศดีเวอร์วังนี่นะคะ อากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปบนบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใครเห็น กับเราบ้างเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม แดดดีมากทุกคนดูแดด ทุกคนดูแดดค่ะทุกคน นี่นะคะ ขออนุญาตใส่แว่นค่ะ ใครเอ่ยพี่ดวงเหรอคะพี่ดวง มาค่ะมาเที่ยวกันมาเที่ยวกันดูนี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ วันไลฟ์แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆวันไลฟ์แป๊บเดียว โอ้ยหนูอยากได้แดดพี่ดวงหนูอยากได้แดดเพราะหนูชอบแดดช่วงนี้นี่นะคะเพราะตอนนี้หาแดดได้ยากมากค่ะ ทุกคนนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยววันหมุน นี่ให้ดู นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยไหมพี่ดวงสวยไหมสวยไหมนี่ครับ นี่นะคะเดี๋ยววันหมุนเดี๋ยวนะเดี๋ยววันหมุนกล้องมันหาวิธีหมุนกล้องก่อน